ครับ ผมมายืนใกล้ๆองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่มากครับ ด้านหลัง ถือว่าผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ชุดไหว้ชุดละ100 บาท แล้วก็มาขอพรบริเวณด้านหน้านี้ พร้อมทั้งเดินรอบ3 รอบครับ ไม่ต้องถอดรองเท้า เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบครั้งหนึ่งนะครับนี่
อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ลานจอดรถกว้างขวาง
ถือเป็นพระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ โอ้โหแบบกี่เมตรนะครับเนี่ย ไปดูข้อมูลด้านในกันครับ ลานจอดรถกว้างครับ อย่าโน่นเลยครับแถวนี้จะมีสวนมะพร้าวกันเยอะมากครับ พวกขนมจากขนมมะพร้าว น้ำตาลสดตัวนี้ก็จะเป็นปลาคราฟห้ามโยนเหรียญนี่คือด้านหลังครับผมเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งครับถือว่าไกลมากตรงนั้น แต่ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถห้องน้ำที่ขายของชากาแฟ คนที่จะขึ้นไปดูพระพิฆเนศองค์ยืนนี่ก็ คนไทยเข้ามาฟรีครับ แต่ถ้าเป็นต่างชาติคนละ100 บาทครับ
คูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
ชุดไหว้ขอพรเข้าประจำรายการได้เลยนะคะตู้ด้านในว่างนะคะเข้ามาได้เลยจ้า กดคูปองตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปยื่นที่ร้าน
ชุดไหว้ครับ เดินขึ้นไปด้านบนครับ พระพิฆเนศองค์ยืนใหญ่ที่สุดในโลก โอ้โห ใหญ่จริงๆครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็น หนู เหมือนคล้ายๆกับระฆัง เหมือนเรามาประเทศอินเดียครับมีความรู้สึก โอ้โห ความใหญ่โตครับ ตั้งแต่นี่ดู ผู้คนเทียบกับ เท้า แล้วก็ขึ้นด้านบนนู่น การอธิษฐานแล้วก็ เดินรอบ ด้วยกันทั้งหมด3รอบครับคำบูชาพระพิฆเนศ ครับ ผมมายืนใกล้ๆองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่มากครับ ด้านหลัง ถือว่าผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ชุดไหว้ชุดละ100 บาท แล้วก็มาขอพรบริเวณด้านหน้านี้ พร้อมทั้ง เดินรอบ3 รอบครับ ไม่ต้องถอดรองเท้าเดี๋ยวผมจะพาเดินรอบ อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่
ว่าเดินลงหน้าทองให้เป็น
โอ้โห ใหญ่ๆครับ สร้างได้ใหญ่โตมาก